ทางกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า นำกำลังพล สอง ชุดปฏิบัติการและกำลังพลจิตอาสาภัยพิบัติ ไปร่วมกับผู้นำชุมชนและก็ประชาชนบ้านห้วยปลากอง เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ โครงสร้างหลังคาบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่ทับห้า หมู่ สิบสอง ตำบลคะเนจื้อ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะเป็นบ้านของนายโกวิทสวนมีสุขอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งโครงสร้างหลังคาบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ทางนี้เองทางองค์การบริหารส่วนตำบลคะเนจื้อเนี่ยได้สนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมแซมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมกับขอกำลังฐานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ไปเข้าดำเนินการช่วยรื้อถอนแล้วก็ซ่อมแซมหลังคาบ้านใหม่ เพื่อให้ผู้ประสบภัยเนี่ยสามารถที่จะกลับเข้าไปพักอาศัยภายในบ้านได้ปกติโดยเร็วที่สุด ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนจากภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ